นี่ต้องตัวนี้เลย เอ้ย ลิกเตอร์อีกแล้วเหรอ
ไม่อยากก็อยากโดนลิกเตอร์ฆ่าเหรอ
ทำไมชอบอ่ะเดี๋ยวว่าลิกเตอร์หนูชนะแน่นอนอะตาเนี้ยรับประกันได้
อ่ะแล้วแต่
รับหนูชนะแน่นอนเพราะว่าหนูสามารถขังได้แล้วไง
รู้ได้ไงว่าผมจะไม่หลุดออกมาเอาแล้วเอาแล้ว
ทำไมมันหลุดได้ด้วยเหรอ เสร็จหนูแน่นอนอะ หนูจะไม่เดินตรงฝั่งนู้นเลยอะค่ะดู หนูไม่เดินตรงพุ่มไม้เลยอะหนูเข็ดแล้วอะ ไอ้ โอ้โหดูกัน
เหรอมันปลอดภัยจริงเหรอเฮ้ย
หนูเอาจริงแล้วนะ ฆ่ามันลูกแม่ ไอ้ลูกแม่ให้โอ้โหตายเลยอะ
นี่เอาตังค์เอาตังค์เอาตังค์
โหตายเลยอะ นี่ไง เห็ดสตรอเบอรี่ ลูกแม่ยังไม่เกิดเลย เกาะหัวมาม้าไปก่อนนะเอ้ย เสร็จตายแน่นอนอ้วนรอบเนี้ยไม่รอดหรอกอ้วน
อ่าอืออือ
ไอ้ฆ่ามันลูก มานี่มากลับมอน งานหยาบอะตัวนี้มันโกง
เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันครับผมไม่ต้องห่วง
รู้ว่าอะไรคะ สามีอย่าโหดเยอะ เดี๋ยวหนูต้องไปฉีดวัคซีน แต่หนูมั่นใจอะว่าหนูน่าจะ เอ๊ะทำไมมันน่ารักจังเลยอะลูกสาวน่ารักอะ สู้มันลูกจัดมาลูก เอ้ยดูกัน อ้าย หลุดหลุด หลุด หลุดหลุด
คิดดีแล้วเหรอ
หลุดหลุดหลุดจากกรง ชนะไหมเนี่ยนี่คือตัวเก่งที่สุดที่หนูเล่นแล้วนะ ถ้าหนูแพ้อีกก็คือแย่แล้วอะ อ๋อนั่นนะลูกแม่ลุยเลยลูกเฮ้ยทำไมต้องมาลุมที่หนูอ่ะ
ไม่สนใจเลยตัวเหี้ยนั่นหรอ
<laughs> หมายความว่าไงวะ หนูรู้ว่าอยู่ในพงหญ้าหนูยังไม่เข้าไปหรอก
แล้วไม่รู้เลยไงว่ากูอยู่ในพุ่มไม่ได้อยู่ในพุ่มนั้น
ไม่อะลูกแม่ จัดมาลูก เฮ้ยทำไมมันหลุดตลอดเลยอะมันแปลกแล้วอะ จะหลุดอย่างนี้ไม่ได้นะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ลุมมันสิลูกลุมมันนี่2-1หนูอย่าแพ้
เออ
เฮ้ยอะไรวะป๊าป๊าแม่งโคตรไอ้นี่เลย โคตรอืดอะ อืดเกินไปหรือเปล่าวะ เอาก่อนเดี๋ยวหมอมาคิดแผนก่อนนะลูก เมีย หวดมาในลูก ออกมาก่อนเดี๋ยวหนูตาย นี่ขนาด2 รุม 1นะเนี่ย เสร็จลูกสาว ลูกสาวลูกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหมอม้าจะตายแล้วลูกเฮ้ยโอ้ป๊าป๊าแม่งแบบ โอ้โหป๊าป๊าแม่งโคตรโหดเลยอะทำไงดีวะคิดก่อน เดี๋ยว ป๊าป๊าโหดอะ เราก็เจาะแล้วนี่หว่า เอ๊ะมันต้องอยู่ในพุ่มไม้แน่นอน มันไง ไม่เคยพลาด เสร็จ first blood
อ้าวงงมีเกาะอ้าวงงงง
เฮ้ยอะไรวะไม่ตายได้ไงวะ ไอ้มันไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่น่าพลาดเลยนะ เฮ้ยทำไมต้องเล่นงานที่หนูอย่างเดียวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่มีทางหรอก โอ้ยโคตรโหดอะ ลุยเลยลูกลุยลุยไป ป๊าป๊า เล่นนะลูกเสร็จไอ้เดี๋ยวก่อน หมาม้าจะตายแต่น้อยหมาม้าบาดเจ็บ โอ้ยอะไรวะป๊าป๊าแม่งแบบว่าเอาแต่ เฮ้ยทำไมไม่ตีเฟอร์บี้อะตีแต่เราอะ เราก็ยืนสลังยังจะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน รู้ได้ยังไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะอยู่นานแล้วเหรอ เฮ้ย อ๋อมันซุ่มอีกพุ่มหนึ่งนานแล้วคือตูไปตอนหลังไง เฮ้ยตายตายตาย เฮ้ยทำไมมันเก่งจังวะ ไม่เอาหนูไม่อยากโดน first blood เอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เบนตายแน่ ลูกแม่ลุยมันเลยลูก เจือนมันโอ้โหเฮียแย่แล้ว
ตีตายด้วย
เฮ้ย จะแพ้ไม่ได้แล้วพี่เบนอย่าทำร้ายดินี่ตัวหลักมอลลี่เลยนะ
โอ้ยตายแล้ว มันช่วยอะไรได้ลูกมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะมันอย่ามาดูถูกนะ เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะรอบนี้ลุยมาเลยลูก บอกว่าหนูได้ไงวะไอ้พี่เบนอย่าจะตายแล้ว
อย่า
เฮ้ยโคตรโหดเลยอ่ะโคตรโหดเลย แทงไส้ทะลักเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยคลิปเพียบเลย หนูไม่อยากแพ้ได้ไหมอ่ะ
ก็ต้องหาวิธีแก้
แต่หมอนมันต้องอยู่ในนี้แน่นอนอ่ะ
เอาง่ายๆผมไม่เล่นในพุ่มก็ได้
พี่เบคก็เอ้ยอะไรวะเฮ้ยมันมาจากไหนวะ
ตีฆ่าลูกมึงด้วย
เฮ้ยดูก่อนมันมาจากไหนวะงงอ่ะเฮ้ยพี่เบนอย่ามุ่งเด้ เฮ้ยมึงเข้ามาถึงในนี้เลยเหรอมึงบ้าหรือเปล่าอ้วน ไอ้เหี้ยมึงบ้าไปแล้วอ่ะนี่หยาบคายเลย บ้านนี่มันป้อมฉันนะคือเข้ามันแบบ จะเดินเป็นบ้านตัวเองอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่า มาเอาละ
เอาอะไรอ่ะไอ้เหี้ยท้ากูเลย
ไม่เอางอนละ เอาเค้กปาหน้าเลยอ่ะ อย่าอยู่ในพุ่มเลย อยู่ในพุ่มเปล่า อย่าอยู่ในพุ่มมาโกงอ่ะ ไม่อยู่นี่หว่าไปไหนวะ แต่ว่าต้องอยู่อีกพุ่มหนึ่งแน่เลยเอ้ยเจอแล้ว นี่ไง นี่ไงลูกแม่จัดมันขอสักศพก็ยังดีนะไอ้เดี๋ยวก่อน ไอ้ พี่เบน นี่ไงเกมแพ้ตีมากข้างนอกเลย
เอาลูกมึงตายด้วย
เฮ้ยมันจะแพ้ทางได้ไงวะคิดก่อนเฮ้ยอย่าก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนป้อม ไอ้อย่าเพิ่งแด่มาวัดกันก่อนนี่0-2เองอ่ะ เฮ้ยขอสักศพ
เฮ้ย
ขอแก้แค้นสักครั้ง
อะไรมีงี้ด้วยเหรอ
ขอแก้แค้นก่อน ความที่เอาจริงอะนะ เฮ้ยเอาอ่ะมันมาอีกแล้วมันชอบมาแบบเนี้ย ขังมันลูกจัดมันเลยลูกเอาเลยครับ อะไรวะ ทำไมคือแบบส่งลูกไปแต่แม่มันเจ็บแทนวะงงว่ะ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
พี่เบนขา
ว่า
หนูไม่อยากแพ้
เอา อะไรล่ะเออ
ก็พี่เบนก็ทุกอย่างก็ยอมหนูได้ไม่ใช่เหรอไม่เอาอ่ะมันต้องอยู่ในพุ่มแน่เลย
ไอ้นี่มันโลกหลอนพุ่มไม้
ถ้าหนูแพ้พี่เบนต้องซื้อตุ๊กตาให้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันอยู่ในนี้มันอยู่ในจริงอ่ะ นี่ไง เฮ้ยแล้วลูกฉันไปไหนอะไม่ช่วยแม่ตีเลยจัดมาเลยลูกเอ้ย เอาดิไอ้เดี๋ยวก่อนไอ้ไม่ได้ ทำไมลูกแม่ไม่ทำงานเลยครับไอ้พ่อมันเอามาลังอีก เฮ้ยมันจะย่อยยับเกินไปแล้วอะ3-0แล้วว่าโอ้ย
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
ได้สมุดเวทละ
หมุดแว่เลยเหรอ
สมุดเวทสีเขียวด้วย นี่ดูชุดของหนูซะก่อน
เหรอ
ชุดหนูเป็นแบบสตรอเบอรี่ชีสเค้กเลยนะ เราเพียงพร้อมที่เราจะทำขนมเค้กอะ
Trust a mage as far as I can throw one.
ถ้าทำเสร็จเราจะไม่ให้พี่เบนกินด้วย
ที่อะไรของมึง
เพราะว่าพี่เบนฆ่าหนูบ่อยอะไม่ให้กินแล้ว อีกหน่อยทำอะไรก็จะไม่ให้กินอะ ไอ้ยาดิไอ้ยบอกมาอย่างนี้อีกแล้วจะมาชอบอยู่ในพุ่มอะเอาอยู่ในพุ่มแล้วก็ไม่เห็นน่ะ คือหนูว่าหนูก็มาเร็วแล้วนะพี่เบนหายมัน
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
หนูว่ามันต้องได้สักศพหนึ่งอะ เฮ้ยอ่อนนะเฮ้ยแล้วก่อนนี่ป้อมน้อง นี่ไงโดนละเสร็จแน่นอนรอบนี้เสร็จแน่นอนเฮ้ยทำไมมันมีเกาะด้วยวะ เฮ้ยนี่มันป้อมหนูพี่จะมายิงอะไรในป้อมเสร็จแน่นอนอ่ะบอกได้เลย
เหรอ
เสร็จแน่
มั่นใจเหรอ
เสร็จแน่เสร็จแน่ไปเลยลูกทำไมลูกกูไม่กระโดดไปวะทำไมมันไม่กระโดดไปอ่ะ
มึงมั่นใจเหรอมึงจะฆ่ากูได้อะ
ก็ทำไมมันลูกมันไม่กระโดดเมื่อกี้แบบหนูยิงไปโดนแล้วแต่มันลูกไม่กระโดดไปอ่ะคือเหมือนพี่เบนวาร์ปไปเอ้ยโดนอน จัดมาสิลูกทำไมหนูไม่ช่วยหมาม้าเลยอะหนูไป <laughs> พี่เบน
เอาลูกตายด้วย
เฮ้ยมันอย่างนี้ไม่ได้ละสถานการณ์คับขันมากอ่ะ คิดก่อน โอ้10 โมงแล้วนะ <coughs> รีบจบเหอะ จบด้วยแบบความพ่ายแพ้ของพี่เบนซ์อะไอ้หนูจะไม่เดินที่พุ่มบอกเลย ไอ้ เอะอะแล้วก็เดินเข้าพุ่มนะเฮ้ย ไอ้พี่เบนซ์อย่าเพิ่งเซ่เฮ้ย โอ้ยนี่มันจะฆ่าเราในป้อมเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เบนซ์ ไอ้นี่มันฐานทัพของมอลลี่
กูไล่สุด
เกิน limit control แล้ว เฮ้ยทำไมมันชอบโผล่มาแบบให้ตกใจวะ นั่นแหละจัดมาเลยลูกจัดให้หมาม่าสักศพ ก็เอาป๊าป๊าเลยได้สักศพ ศพหนึ่งศพหนึ่ง
โอ้ฟิกเกอร์
เอาลูกหนึ่งเร็วๆครับ
ไม่บาย
ไอ้เบนโอ้โหโคตรโคตรโคตรเสียดายอ่ะ พลาดได้ไงวะลูกเมื่อกี้ไปยิงไม่โดนแบบว่า
The hunt can be more intoxicating than any spirit.
ไอ้ยิงผิด ไอ้มันโดนขังแล้วทำไมมันยังออกมาได้วะ ตายตายไอ้ 0-5แล้วอ่ะ
กูจะฆ่าลูกมึงด้วย
โอ้ยแม่ปล่อย หนูตีนะ เกมแพ้คนนอกข้างนอกไม่แพ้ไง เฮ้ยมาทำอะไรหน้าป้อมหนูเฮ้ยไม่เบน โอ้ยจะ
เอาแล้วไม่เอาแล้ว
จบเลยเหรอ จะจบเลยเหรอ พี่เบนโอ้โหดูมันเด้ โอ้โหแบบ
ยับ
5-0อ่ะ
ยับ
ไอ้เบน
ยับ
เบอร์ไปเลยจะไปฉีดวัคซีนแล้ว ไม่ได้สักศพเลยอ่ะฆ่าไม่ได้สักรอบเลย แพ้ได้ไงวะงงว่ะ แพ้อย่างมีศักดิ์ศรีโอ้โห5-0โอ้คะแนนพลังไอ้นี่ก็ต่างกันเงินก็ต่าง ตาย5 ทีไปละงอน